บ้าน2x2ในเกม The Sims มันสร้างให้ใช้การมันยากมากเหรอคะทุกคน เรื่องมันเป็นมาแบบนี้ค่ะ คือช่องมารีโซเนียเนี่ยเขาทำ merch เป็นเสื้อแล้ว MHEEMEE ก็ support เขา 2 ตัวโดยที่ให้น้องเนี่ยได้ไปจัดกิจกรรม Give Away ให้คุณผู้ชมที่อยากจะได้เสื้อตัวนี้ไปครอบครองจาก MHEEMEE นั่นเอง เสื้อน่ารักมากเลยนะ เป็นเสื้อเจอร์ซี่แถมสกรีนชื่อได้ด้วย แต่จะแบบอยู่ดีๆแจกเลยมันก็จะง่ายไปไงแล้วก็เลยให้โจทย์คุณมาลีเนี่ยว่าไปสร้าง Shell challenge ขนาด2x2ที่ใช้การทุกสิ่งทุกอย่างเติมค่าความต้องการซิมได้ ให้อยู่ภายใน shell 2x2 เท่านั้น ใครอยากจะท้าทายการสร้างตัวเอง หรือจะสร้างเพื่อจะไปชิงเสื้อ เข้ามาที่ #jersey m a l i z o เนี่ยในแกลเลอรี่ของ The Sims ได้เลยสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่าลืมไปอ่านกติกาอย่างละเอียดในช่องมาลีโซเนียนะคะ และนี่คือโจทย์ที่เราให้มาลีเขาไปตั้งค่ะ shell ขนาด2x2แต่น้องมีแถมมาอีกหนึ่งช่องตรงนี้ เพราะว่าพี่สีสีสีวายเข้ามาช่วยแจกเสื้ออีกหนึ่งตัว รวมทั้งสิ้นมี Give Away 3 ชิ้นด้วยกัน ส่วนสำหรับฉันที่ชื่อว่า MHEEMEE รับรองว่าบ้านเนี้ยใช้การได้ทุกจุดแน่นอนซิมมีความต้องการคือการชิงช่องค่าความสนุก ความหิว social energy แล้วก็ hygiene และฉันชอบความท้าทายมากทุกอย่างต้องอยู่ใน shell นี่คือห้องน้ำที่ซิมต้องใช้ชิงช่อง ฝักบัวอาบน้ำเพิ่มค่าความสะอาด ถ้าอยากจะรู้สึกโหดกว่าเดิมก็มีอ่างล้างมือด้วยเป็นไงไว้ล้างจาน ต้องมีเตียงสักตัวไว้เติมค่า energy ค่าความสนุกมันง่ายนะ มันจะมีทีวีหนึ่งตัวก็สนุกแล้ว ส่วนค่าสังคมนี่มันก็ปี 2025 แล้ว ซิมใช้มือถือเข้า Social Bunny ได้ แต่เราอยากจะใส่คอมพิวเตอร์ให้เขา ถ้าเป็นหลายปีก่อนอะ challenge นี้ยากกว่าอีก เพราะมันจำเป็นต้องมีตู้เย็นใช่ปะตู้เย็นอันเล็กเนี่ยมันสามารถวางไมโครเวฟได้ก็ดูเป็นอะไรที่ดี แต่ถ้าหากเรามีภาคเสริม Kitchen Clutter แล้วก็โถคุกกี้โถเดียวอันเล็กน่ารักปุกปิกปอกแป๊กหรือจะเป็นกล่องซีเรียลแบบนี้ซิมก็เติมค่าความหิวได้ค่ะ ภาคหลักไม่ต้องน้อยใจกันไป กระเป๋า snack bag อันนี้กระเป๋าเดียวซิมก็อิ่มได้ เพราะฉะนั้นมันง่ายขึ้นเยอะมาก challenge นี้ ขอเลือกประตูตัวนี้จาก Eco Lifestyle ด้านในตรงนี้จะใส่เป็น archway ความท้าทายไม่ใช่ทำบ้านสวย แต่ว่าซิมจะใช้การได้หรือเปล่า สมมติว่าเราเอาหัวเตียงยัดเข้าไปในนี้ <laughs> นี่ไงห้องนอนเห็นไหมห้องนอนหนึ่ง tile ไม่รู้ว่าน้องจะใช้การได้ไหมนะ เพราะว่าโดยปกติอะซิมมันจะขึ้นช่องที่ 2 ของเตียงใช่ไหมเออเหมือนว่าคุณมิเขาจะใช้การไม่ได้เลยนะ แล้วถ้าสมมติว่าเอาเตียงที่ไม่ได้รับการย่อขนาดเนี่ย เอามาแนบไว้ตรงนี้คุณมิสามารถขึ้นไปนอนได้หายห่วง และอันนี้สมมุตินะคะ เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่ใช้ ถ้าเราจะเอาเตียงอะยัดยัดยัดเข้าไปแบบนี้ให้มันเหลือหมอนแค่นิดเดียว อันที่ออกไปนอกล็อตอะเราไม่สนใจเลยนะเว้ยทุกคน เราจะให้ MHEEMEE เขาลงมานอน เขานอนได้ แล้วถ้าเราเหยียบเตียงแบบเข้าไปด้านซ้ายอีกนิดนึง MHEEMEE ไปนอน หุย ทรงนี้ก็นอนได้ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ถ้าสมมติว่าชักโครกเรามาแหนบๆแบบนี้ต้องดูก่อนนะว่าเขาจะเดินผ่าน archway และไปเข้าชักโครกได้หรือเปล่า เหมือนว่าจะไม่ได้ค่ะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนฝั่งชักโครกให้มาเป็นฝั่งแบบนี้ คุณมีก็เหมือนจะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะ อาจจะต้องจัด floor plan ใหม่แบบใหม่หมดจดเลยอะสมมุติว่าเตียงอยู่ตรงนี้MHEEMEEนอนได้ปะMHEEMEE อันอย่างนี้นอนได้นะ <laughs> แล้วในห้องนั้นจะทำอะไรดีวะ สู้ต่อไปค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าชักโครกอยู่บริเวณนี้ คุณมีจะนั่งได้ แต่เตียงเนี่ยมันอาจจะดูใหญ่ไปว่ะทุกคน ถ้าเราย่อเตียงหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วเราก็เอาแหนบๆเข้าไปแบบนี้MHEEMEEนอนได้นะ ถึงหัวจะทะลุออกไปข้างนอก <laughs> กระเถิบมานิดหน่อยMHEEMEEสามารถโกนขนได้ ต่อไปอ่างล้างมือเนี่ย เราจะลองย่อหนึ่งครั้ง <laughs> ทุกอย่างแบบผิดรูปผิดทรงไปหมดแม่ แต่มันเป็น challenge นะคะ ให้ซิมเนี่ยใช้การได้ คือแบบอยากเบียดกันทุกอย่างเลยอะ่ะ เขาจะอาบน้ำแบบนี้ได้เลย แล้วเขาจะสามารถล้างมือได้ก็ต้องล้างจานได้ ยังดีไม่พอเขานั่งชิงช่องได้ด้วยนะ ปูพื้นโซนห้องน้ำไว้ก่อน ทาวอลเปเปอร์ให้มันดูแตกต่างกันด้วย เราจะเอาเสาสีขาวตัวนี้นะคะของ Get Together นะ เอามาแบ่งพื้นที่ไว้ค่ะว่านี่คือห้องน้ำแต่ถ้าวางเสาลงไปแล้วเขาจะใช้การไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีเสาอะงั้นเราอาจจะต้องใช้ไฟของ Spa Day ค่ะ มาเป็นตัวแบ่งพื้นที่ห้องแบบนี้ มันจะได้กั้นไปว่าเป็นโซนโซนพื้นโซนอื่นเราจะใช้เป็นพื้นไม้ของ Eco Lifestyle Love Struck เนี่ยเขาจะมีตัวเล่นลูกเล่นของเพดานนะคะMHEEMEEจะเอามาวางแปะไว้ 2 ชิ้นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนแบ่งฝั่ง แล้วเราจะทำการทุบผนังข้างๆ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ออกไป แล้วเอาผ้าม่านเป้ยนะคะของ Backyard Stuff Pack ค่อยๆ เอามาย่อแล้วก็ซ้อนซ้อนมันจะติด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  <laughs> แป๊บนึงนะ ฉันจะทุบ shelf ออกแบบนี้เลย พอซ่อนได้ดั่งใจแล้วใครที่จะเล่นเทคติกอะไรพวกเนี้ยต้องตีกรอบเข้ามาให้เหมือนเดิมด้วยนะ เดี๋ยว shelf เขาหายเด้อแต่เหมือนว่าจะแปะผ้าม่านผิดฝั่งเลยค่ะ ขอแก้แป๊บนึงนะคะ มันต้องมาฝั่งนี้มันจะได้กันตัวล้างมือใช่ปะกับหัวนอนอะไรแบบนี้ป้าต่อไปเราจะเอา Foot Illumination System นะคะ ของภาคเสริม Spa Day เอามาเก็บขอบเก็บงานไว้แบบนี้ ทีนี้ถ้าเดินเข้ามาด้านหน้าบ้านอ่ะ มันจะเห็นห้องน้ำมันจะไม่สวยใช่ปะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอาผ้าม่านสักอันหนึ่งมาติดไว้ อาจจะใช้เป็นผ้าม่านตัวนี้ของ Desert Lux Kit ตีปิดกรอบให้เหมือนเดิมนะคะ อย่าทำให้ผนังเต็มหายไปนะ Copy คือของ Love Struck แล้วแปะลงไปเก็บงานค่ะ เพราะว่าน้องซิมเนี่ยเขาน่าจะเดินผ่านผ้าม่านได้เห็นไหมเข้าไปใช้การได้ ล้างมือได้ อาบน้ำได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ ทีนี้สิ่งที่เราสงสัยต่อไปอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราให้ซิมเนี่ยเขาเดินเข้ามานั่งเล่นคอม ในนี้จะได้ไหม เพราะว่า system ของเกมอะห้องเนี้ยคือหนึ่งห้องถูกปะแล้วมันมีอะไรที่กั้นอยู่ตรงเนี้ยเป็นเหมือนผนังที่กั้นอะน้องอาจจะติดผนังตรงนี้ค่ะ แต่ทีนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คือต้องให้ซิมอะเขามาลองเล่นดู เหมือนว่าเขาจะเข้าไปไม่ได้นะ แล้วถ้าสมมติว่าให้เขาเล่นคอมปลายเตียงแบบนี้ เขาจะนั่งเล่นได้ไหม มาลุ้นกันค่ะ นั่งเล่นปลายเตียงแบบนี้เล่นคอมได้ จุดน่ากลัวต่อไปคือมันจะไป glitch กับเตียงเห็นไหมแปลว่าเตียงเนี่ยอาจจะต้องขยับขึ้นไปแบบนี้นิดนึง ก็เหมือนว่ายังไม่ได้นะ ซิมขึ้น grid ที่ 2 ใช่ปะแล้วถ้าเราดัน grid ที่2อ่ะขึ้นไปแบบเนี้ยให้เหลือเป็นผ้าปูเตียง <laughs> แล้วอย่าบอกนะว่านอนได้ เฮ้ยทำไมนอนไม่ได้อะลองเอาเตียงเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ปรับไปเรื่อยๆ จนกว่า เฮ้ย แบบนี้ชีนอนได้ว่ะสมมติว่าเรามีโต๊ะตัวหนึ่งขอเลือกโต๊ะก่อนนะ ต้องเลือกโต๊ะที่จิ๋วๆหน่อยอะไรไม้ๆอะไรแบบนี้เอามาวางใช่ไหมคะ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กมาแปะไว้ หลังจากนั้นเราจะย่อโต๊ะตัวเนี้ยให้เล็กที่สุดเลยค่ะ ขอวางไว้ก่อนเนาะ ไปหาเก้าอี้กัน เก้าอี้ที่ต้องตัวเล็กจิ๋วเหมือนกัน เพราะว่าห้องมันจิ๋วมากไง มันจะตัวใหญ่เกินห้องไม่ได้ แต่อันนี้มันก็น่ารักดีนะ <laughs> แล้วเราจะลองลากเข้ามาให้มันกลุ่มๆกับปลายเตียงอะไรแบบนี้ ขอเข้าไปใน gameplay ก่อน ดูซิว่าMHEEMEEเขาจะเดินออกมาตรงนี้ได้ปะ เดินแบบออกจากบ้านไปเลยอ่ะเดินได้ แล้วเขาจะนั่งเล่นคอมเล่นได้ว่ะ ไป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 นอนใหม่ดี เฮ้ย floor plan นี้ดี อันนี้นอนได้ แล้วเวลา test อะต้อง test ทุกจุดเลยนะ เพราะว่ามันยากมาก มันยากตรงการใช้งาน โอเคล้างมือได้ ปัญหาคือคอมที่ลอยอยู่อย่างเงี้ย เราจะเอาอะไรมายัดไว้ให้เขาใช่ปะ <laughs> เออเอาอะไรดีอะประเด็น Cats and Dog เนี่ยเขาจะมีตัวที่แปะไว้แบบเหมือนรองรับพวกหลังคาอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ มันก็ดูแบนๆดี แล้วถ้าเราจะเอามาไว้ใต้คอมได้ปะเออทำเป็นโต๊ะแบบโต๊ะฉุกเฉินอะเฉพาะ challenge นี้ <laughs> อุ๊ยใช้การใดปาต้องไปลอง test ดูอย่าเพิ่งนอนลุกขึ้นมานั่งก่อน ถ้านั่งได้แบบนี้แล้วก็สบายแล้วค่ะเล่นเกมได้ ฟิลเตอร์ภาคเสริม Comfy Gamer กันค่ะ เราอยากได้โต๊ะข้างเตียงที่เก๋กูดไม่เหมือนใคร นี่เอา CPU มาวางเป็นโต๊ะข้างเตียงค่ะ เป็น CPU ที่ไม่ได้ใช้ในการเล่นคอมนะคะ ใช้ไว้สำหรับเป็นโต๊ะข้างเตียงเนาะหา shelf อะไรก็ได้ มาแปะไว้แบบนี้นะคะ แล้วเอามาวัดความสูง จะได้เอาที่วางคุกกี้ มาวางไว้บน CPU ได้แล้วถ้าโหลคุกกี้มันใหญ่กว่าบ้านเพราะบ้านเราเล็กใช่ปะเราก็แค่ย่อเขาลงแบบนี้หันลูกศรดีๆนะ เพราะว่าลูกศรคือทางที่ซิมเขาจะเข้ามาหยิบนะคะ อาจจะต้องวางแบบหมิ่นเหม่แล้วก็เอากล้องถ่ายรูปมาตกแต่งค่ะ มีต้นไม้จุบผนังไว้แบบนี้ บ้านมันจะได้ดูเขียวชอุ่ม หัวนอนก็อาจจะใส่ต้นไม้เล็ก ๆ ไว้อีกอันนึงอะไรแบบนี้เนาะหลังจากวางของทุกอย่างไปแล้ว คุณผู้ชมต้อง play test นะคะ ดูสิว่าคุณมีจะไปหยิบคุกกี้ออกมากินได้หรือเปล่า เหมือนว่าจะหยิบออกมากินไม่ได้เว้ย เพราะอะไรอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราวางไว้บนโต๊ะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย เพราะว่าด้านล่างมันมีโต๊ะอยู่ใช่ปะแล้วMHEEMEEจะหยิบได้ปะMHEEMEEก็ยังหยิบไม่ได้หรอทำไมอ่ะ แสดงว่าโหลคุกกี้มันถูกย่อหรืออะไร อุ๊ย อันนี้ไม่มั่นใจอะเรามาลองดูคอนเฟลกซ์กันบ้างนะคะ ถ้าคอนเฟลกซ์MHEEMEEย่อนะ และเอามาวางไว้ตรงโต๊ะนี้ เพราะว่าด้านล่างตรงเนี้ยมันคือโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่เขาถูกเราย่อไว้ใช่ไหมคะอ่ะลองดูสิคะ คุณมี grab cereal ได้ไหม อุ๊ย หยิบได้ ลองเอาโต๊ะมาวาง และเอาทีวีสักอันมาแปะไว้สิ แล้วคุณมีคะดูทีวีได้หรือเปล่า เฮ้ย ดูทีวีไม่ได้ เพราะมันอยู่อีกห้องนึงหรอ แล้วห้องนี้มันจะมีโผล่มาทำไมเนี่ยอ่ะMHEEMEEสมมติแก relax ตรงนี้ใช่ปะแล้ว channel surf ได้ไหมเฮ้ยทำไม่ได้จริงว่ะอุ้ยทำไม่ได้จริง เดี๋ยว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 นะ ปัญหาก็คือ แล้วห้องเนี้ยจะมีมาทำไมใช่ไหมคะ แล้วเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากห้องนั้นได้บ้างล่ะคะถ้ามันไร้ประโยชน์แบบเนี้ย คุณผู้ชมดูนี่นะ ถ้าห้องนั้นมาปิดตายอะเราดูกันแค่ใน2คูณ2เนาะ แล้วถ้าสมมติว่าMHEEMEEอะเอาทีวีมาย่อเว้ย แล้วแปะไว้บนผนังตรงนี้ ให้คุณมีอะไป relax บนเตียงนะ แล้วก็ Channel Surf ซิมสามารถดูทีวีได้แบบนี้เลย เฮ้ย หรือว่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไม่มีเลย เราจะเอาตู้อันเนี้ยของ Dream Home นะคะ มาย่อไว้ทีนี้ในการสร้างมันอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่า shelf มันเล็กเนอะอาจจะเป็นการถ่ายทำที่ทรมานทั้งคนสร้างแล้วก็คนดู <laughs> นี่แล้วเราก็จะเอาตู้เอาไม่ใช่เอาตู้ดิ เอาเสื้อผ้าค่ะ ถ้ามันแขวนไม่ได้ก็เอามาแขวนข้างนอกนะคะ แล้วเราอยากจะให้มันหันด้านหมวกออกมาทำไม มันไม่หันออกมาอ่ะหรือว่าเราต้องขยายเขาก่อนปะเออ นี่พอขยายเขาแล้วก็แปะลงไปหลังจากนั้นย่อเขาค่ะ ย่อเขาให้เล็ก ๆ แบบนี้เลย แล้วก็เอาไปแปะไว้ด้านในอ่ะสมมุติว่าสูงประมาณนี้ไม่รู้สูงไปหรือเปล่า สิ่งต่อไปก็คือคุณมีค่ะ คุณมีเขาไปลองเสื้อได้ค่ะ ทุกคนเป็นห้องลองเสื้อ แต่เรื่องกระจกอะเราว่าน่าจะยากนะ เพราะว่าซิมส่องกระจกมันต้องใช้บริเวณใช้พื้นที่ แต่ถ้าเราไม่ลองอะเราก็ไม่รู้ใช่ปะว่านางส่องได้หรือเปล่าอะเอากระจกมาแปะไว้แล้วก็ลองให้นางส่องสิเฮ้ยทำได้ยังไงอะ <laughs> ทำไมบางบ้านใหญ่กว่านี้มันทำไม่ได้วะฉันสงสัยจังเว้ย ถ้าทำได้แบบนี้แล้วก็ไปฟิลเตอร์ภาคเสริม Dream Home Decorator เอา piece แบนๆแบบนี้นะคะ เอามาปิดไว้เนาะแล้วก็ไม้แขวนเสื้อเนี่ยแขวนได้พอดิบพอดีเลย ส่วนเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่ไม่มั่นใจค่ะว่า ถ้าสมมติว่าเรามีตู้ upper cabinet อยู่บริเวณตรงนี้ แล้วซิมเนี่ยจะยังใช้การตู้เสื้อผ้าอันนี้ได้อยู่หรือเปล่าก็ต้องมาลองดูนะคะ เหมือนว่าจะเดินเข้าไปเปลี่ยนเสื้อได้ ใช้การกระจกก็ใช้ได้ค่ะเลิศมาก เอาตัววัดความสูงของ Dream Home Decorator มาวัดความสูงที่ดูยากมากแม่ และดูสิว่าถ้าเราเอาหนังสือใส่เข้าไปในห้องเนี่ยแบบเนี้ยซิมจะเดินไปเอาหนังสือออกมาอ่านได้หรือยัง ก็ยัง <laughs> ทำไมวะ เดินมานี่ดิMHEEMEE และแกใช้กระจกได้เหมือนเดิมปะใช้ได้ แต่แกหยิบหนังสือออกมาไม่ได้ อันไหนฉันให้แกเดินเข้ามาแล้ว แกก็ยังหยิบหนังสือไม่ได้ เออ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าหยิบหนังสือไม่ได้ก็ทุบทิ้งไป เติมโคมไฟไว้บริเวณตู้เสื้อผ้า อาจจะวางยากนิดนึงต้องใช้ความมานะและความพยายามในการสร้างบ้านหลังนี้อย่างแรงกล้า นอกจากนั้นแล้วยังมีตะกร้าผ้าที่วางไว้ คิดว่าจะวางเท่านี้เพราะสร้างยากมากเลย หลังจากวางทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว อยากจะให้MHEEMEEมา play test ตรงนี้อีกสักทีหนึ่งในการเปลี่ยนเสื้อผ้า และการส่องกระจกของเขา ถ้าทำได้แล้วล่ะก็เดินออกมานอกบ้านเลยค่ะจะตกแต่งบ้านแล้วค่ะ ส่วนบริเวณของตัวบ้านเราไม่กล้าไปขยับอะไรแล้วนะคะ เราคิดว่าเราจะตกแต่งเขาในแบบที่เขาเป็นแบบนี้ ใส่วอลเปเปอร์ห้องน้ำที่หายไปเอาคืนมา เพิ่มความ cozy ให้บ้านด้วยไม้ตัวนี้ค่ะจากบุ๊กนุกคิดน่ารักมากๆ เพิ่มความกว้างให้บ้านของเรานะคะ ด้วยหน้าต่างจาก Eco Lifestyle ตัวนี้เลยนี่เหมือนเป็นห้องที่ยื่นออกมาอีกค่ะ เอาไฟของ Little Camper นะคะ ตัวนี้นะ เอามากด Ctrl 9 ค่ะ ค่อยๆขึ้นมาจนเป็นแบบนี้เลยผ้าม่านตรงนี้อาจจะต้องมาพึ่งภาคเสริมสุลานี่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนผ้าม่านที่ม้วนลงไปใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆกด Ctrl 9 นะคะ ถ้าสูงไปก็กดเลข0เนอะให้มันเตี้ยลงมา มันก็จะเป็นม่านบังอะไรแบบนี้ ถ้ามองจากด้านนอกเข้าไปมันก็จะน่ารักแบบนี้เลย มีแบบอะไรย้อยระยะอยู่ ไปที่ Surface ค่ะ หา shelf อะไรก็ได้ ส่วนเราเนี่ยจะใช้จากของ Dream Home Decorator นะคะMHEEMEEจะเอามาวัดความสูงแบบนี้ และเอาของที่เราต้องการตกแต่งหน้าต่างตรงเนี้ยค่อยๆมาวางเรียงเข้าไป อาจจะมีต้นไม้ มีต้นตุ้มตุ้ย ถ้าใหญ่ไปก็ย่อได้นะ บ้านเราเล็กน่ารักมากมีใบไม้ใบหญ้า ซึ่งมันจะเข้ากับเทียนตัวนี้จากของ Businesses and Hobbies มากๆเลย หมุนเข้ามาดูด้านใน ก็จะพบว่าสีตกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องแคร์นะคะ เราทำเพื่อความสนุกของการสร้าง ทีนี้เรื่องแสงในห้องอะค่ะ ถ้าเราใส่โคมไฟอะไรไปอีกอะเราว่านะมันจะต้องดูรกมากแน่เลย เราจะเล่นเป็นไฟที่แบบเหมือนฝังฝ้าไว้ตรงห้องนอนอะไรแบบนี้ ในส่วนของห้องแต่งตัวนะคะ เราจะใช้วอลเปเปอร์ไม้จากของ Bowling Stuff Pack สวยนะ ดูไม่เวอร์อะไรเกินไปด้วย ถ้าด้านในบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องมาตกแต่งด้านหน้าบ้านใช่ไหมล่ะจ๊ะ แล้วหน้าบ้าน <laughs> ทำไมทรงมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยใส่พื้นไปก็ <gasps> ใส่พื้นแล้วลากไม่ได้นะจ๊ะ ชักโครกแพมออกมาอย่างนั้นทำให้โครงสร้างของบ้านเราเสียนะคะ เราก็ค่อยๆเอาพื้นมาโปะไปดีที่สุดค่ะ play safe ถ้าสมมติว่าบ้านเราอะยกเหนือจากพื้นแบบมีบันไดบ้านอย่างเงี้ยสองระดับอะซิมมันยังจะใช้กันข้างในได้อยู่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยมากเลยเว้ยMHEEMEEขอ play test ทุกอย่างก่อนเลยเริ่มจากชักโครกอาบน้ำนอนได้ล้างมือนั่งเล่นคอมนั่งเล่นคอมพิวเตอร์โอเคใช้ได้อยู่ค่ะเรามาดูเรื่องหลังคากันบ้าง เราจะทำยังไง ให้มันดูสวย และดูไม่ปือเลอแอกทำเป็นบ้านหลังเล็กแบบนี้ดีไหมแล้วหดปีกหลังคาเข้าไป ปัญหาเกิดแล้วค่ะ ของพวกนี้มันอยู่ด้านล่างหมดเลย ฉันต้องเรียงของใหม่ แต่ฉันสู้นะ ฉันไม่รู้ฉันจะต้องสู้อะไรขนาดนี้ ฉันก็เรียงใหม่จนได้ เราไปดูเรื่องหลังคากันต่อนะคะ เราอยากจะให้มันเหมือนดูมีอะไรมากขึ้นด้วยอ่ะเราหดปีกหลังคาแบบนี้ก่อนทำหลังคาให้เตี้ยหน่อยเพราะว่าบ้านเราเล็กจิ๋ว ด้านหลังบ้านเราอาจจะกด shift ให้หลังคาเงยออกไป ส่วนด้านหน้าบ้านเนี่ยก็ให้เงยออกมาถึงตรงนี้ ฉัน MHEEMEE ฉันหดหดยืดยืดหลังคาอยู่นานมากเลย ฉันขี้เกียจ DIY อ่ะพวกเธอ ฉันขอตีผนังเต็มแบบนี้นะ และในภาคเสริม Island Living อ่ะมันจะมีระแนงไม้ตัวนี้อยู่ค่ะ เราสามารถเอามาแปะไปได้แบบนี้เลย แล้วเราก็อย่าลืมทุบผนังเต็มออกด้วยล่ะ ด้านบนตรงเนี้ยมันแหว่งใช่ไหมคะ ถ้ามันแหว่งแบบนี้เราอาจจะเติมรั้วค่ะทุกคน เติมรั้วไปบริเวณนี้ <laughs> แป๊บหนึ่งถ้ารั้วตรงนี้มันมีหัวออกมาใช่ไหมคะ เราอาจจะใช้รั้วจากของ Get to Work เพราะหน้าตาเขาเหมือนยาแนวบ้านที่สุด แล้วก็แบบอันเล็กดูไม่ออกแน่นอนว่ามีรั้ว แล้วเราก็ไปหาเสาอะไรอย่างเงี้ยของ Businesses and Hobbies อะเอามาเก็บขอบได้เลยนะ เอ้า ไม่ต้องมีรั้วก็เก็บขอบได้เลยนี่นา งั้นเราลบรั้วออกนะคะ ในส่วนของการเลือกเสาเราจะเลือกเสาอะไรให้เข้ากับความนอร์ดิก แล้วก็ความบ้านของเราอยากให้ดูปูนๆอะไรแบบนี้ อันนี้เสาของ Get Famous นะคะเอามาใส่ลงไป ผนังฝั่งเนี้ยเราก็จะเล่นลูกเล่นเหมือนฝั่งนู้นเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเอาหน้าต่างของฝั่งนั้นน่ะเอามาแปะไว้แค่ตรงนี้ใช่ปะเราจะทุบผนังตรงนี้ออก กด copy แล้วก็แปะลงไปcopy คือเนาะพูดไม่ทันสิ่งที่คิดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอา half wall ค่ะ อาจจะสูงประมาณนี้แล้วเอามาขีดไว้อย่างนี้นะ เลือกสีเป็นสีกระจกอะไรอย่างนี้ของภาคหลักค่ะ อุ้ยสวยว่ะทุกคน ขอเติมเสาลงไปตรงนี้ ตรงนี้คิดว่าจะเติมไปแบบนี้เลย แล้วถ้าฉันเติมเสาแบบเนี้ยของข้างในบ้านอะจะใช้การได้ปะมีคนสงสัยเหมือนMHEEMEEไหมคือเรากลัวชักโครกมากอะโอเค นอกบ้านในบ้านคนละส่วนกันนะคะ กับระบบใช้การได้เนาะส่วนหลังคาเนี่ยเราคิดว่าต้องหดปีกหลังคาให้มันพอดีพอดีกับเสาอะน่าจะกำลังสวยค่ะ ด้านหน้าอาจจะต้องยื่นออกมาอีกนิดหนึ่งสีหลังคาแน่นอนว่าจะใช้จาก Businesses and Hobbies มันสวยอะดูดิดูสีหลังคาดูขอบหลังคาดิหาสีที่แบบมันเทาๆน้ำตาลอ่อนอะไรแบบเนี้ยแปะลงไปแล้วก็ต้องค่อยๆ ปรับขนาดไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้อยู่ในจุดที่กำลังสวยอะเราว่าน่าจะประมาณนี้กำลังดีนะ <laughs> เราว่าของเราคนเดียวเลยอะเราไม่ถามใครเลยเราเล่นอยู่คนเดียวเลย แล้วถ้าระแนงตรงนี้เราใช้เป็นสีอะไรดีที่มันจะดูดีกว่าสีเหลืองๆอะอาจจะเป็นไม้เทาๆแบบนี้ ใครขี้เกียจก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ถ้ามีภาค Island Living แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเรียงใหม่เอง มาดูที่ตัวบ้านกันบ้างค่ะMHEEMEEจะใช้ตัวนี้ดีไหมเป็นปูนๆของ Eco Lifestyle มันสวยนะเฮ้ยหรือจะใช้เป็นอุ๊ยอันนี้สวย เห็นปะ Eco อีกแล้ว ผนังอะเราจะใช้สีเดียวกันไปเลยนะ ให้มันกลืนลูกตาไป ให้มันดูแบบว่าอ๋อไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะทุกคนตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเสาอะมันเกินหลังคาเว้ยคือถ้ามันมีขอบอะไรอะจะดีมากเลย ลองเอาพื้นลงแบบนี้ไปก่อน และเราจะใช้รั้วยาแนวนะคะของ Get to Work เนี่ยแหละ เอามาตีไว้โซนที่เราอยากจะติด trim อ่ะสมมติว่าเราตีไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เอาผนังขึ้นมาให้เหมือนเดิม เลือกไปที่ Friezes and Exterior Trim แล้วเราก็จะได้เอา trim มาแปะ เอ้าฮัลโหล <laughs> ทำไม trim มันแปะไม่ได้อะแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ เอ๊ะ พอลดระดับลงก็แปะได้นี่ แต่เราอยากให้มันแปะด้านเดียวอะต้องกด shift ปะอ่ะลองเลือกเป็นสีเทาๆ แล้วแปะไปแค่นี้ก่อนดูดีมันแปลกปะโอ้ <laughs> บ้านเอียงครับเนี่ย เออ แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล คือมันไม่มีน้ำตาลไหนที่แบบมันเข้ากันเลยอะอุ๊ย อันนี้ก็ยังพอทนนะ ยังดูแบบไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้กินอะไรมา เอ้ย สีมันเสาเลย เอาอันนี้แหละ เปลี่ยนสีเพดานให้เป็นสีดำๆ ส่วนพื้นเราจะใช้พื้นหินไดเอานะคะ MHEEMEE อยากได้สีดำปิดปีแบบนี้ไปเลยค่ะ หน้าห้องแต่งตัวเราจะเอาม่านมาปิดไว้อย่างนี้นะ เป็นม่านแบบว่าฟรุงฟริงฟรุงฟริงบันไดเราจะใช้สีดำจากของ Businesses and Hobbies เราอยากให้มันมีข้างๆแบบนี้อาจจะต้องเอามาประกบกันนะคะ อย่างละหนึ่ง tile เอออะไรแบบนี้ค่ะ น่ารักดี เอาต้นไม้จากของ Eco Lifestyle นะคะ เอามาย่อแล้วก็เอามาแปะไว้บนริมบันไดแบบนี้เลย ด้านหน้าบ้านตรงนี้เราจะแปะไฟยาวๆไว้แบบนี้ สวยนะ เป็นดีไซน์ที่ดีมากเลยค่ะจากของ City Living และเราจะไม่ขยับบ้านอะไรแล้วใช่ปะงั้นเราต้องมาลง layout ให้กับโซน exterior ของบ้านก่อน ตามกฎกติกาเนี่ยเขาให้สร้างไว้ในล็อต 20คูณ15 และเป็น residential เท่านั้น เราจะใช้พื้นสีดำๆตัวนี้ลากมาด้านหน้าบ้านค่ะ เป็นทางเข้า ตรงนี้เราจะเว้นพื้นไว้ 1 ช่องนะคะ ไว้ใส่ต้นไม้เนาะ แล้วก็ค่อยๆลากมา ด้านหลังบ้านเนี่ยเหมาะกับเป็นลานกิจกรรมมากๆเลยค่ะ อาจจะมีสระว่ายน้ำได้เลยนะสระว่ายน้ำที่เป็นโค้งๆเป็นไงคะ ลากพื้นออกมาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราอยากจะสร้างแพลตฟอร์มไว้บนสระว่ายน้ำอีกทีหนึ่งอะค่ะ หาทำอีกแล้วอะถ้าสมมติว่าสระว่ายน้ำยาวประมาณนี้ใช่ไหมเราอาจจะลบสระว่ายน้ำตรงนี้ออก คิดว่าเล็กไปค่ะ ต้องลบอีกสองข้างแบบนี้ออกไปด้วย หรือพูดง่าย ๆ ก็คือย่อลงมาเลยก็ได้ <laughs> แล้วตรงนี้นะ เราจะใส่เป็นเหมือนแบบว่าลานนั่งเล้าด้วยเก้าอี้นั่งเล้าสวยๆจากของ Desert Lux Kit สวยมากเปลี่ยนสีพื้นกับขอบสระแล้วก็เอาเสาตัวนี้ของ Spa Day มาลงนะคะ กด G เพื่อเปิด grid ที่ชั้น 2 แบบนี้ ตัวร่มอันเนี้ยอาจจะต้องเอาออกไป เพราะว่าMHEEMEEอยากจะใช้เป็นไอเทมที่ชื่อ Crystal Clear ค่ะ มากับภาคเสริม Island Living นะคะ เราจะเอามาแปะแปะทับกันไปแบบนี้เลย เปลี่ยนสีขอบแพลตฟอร์มให้เข้ากัน มันก็จะเป็นเหมือนซุ้มกระจกอะไรแบบนี้ แล้วอย่าลืมเก็บงาน trim ด้วย สิ่งก่อสร้างของเรามันก็จะได้ดูเรียบร้อยทันตาเห็นแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่ง landscape และ exterior นะคะ เนรมิตให้ทุกคนดูเลยค่ะ ว่าลงจบบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเก้าอี้นั่งชิลๆมี gate ไว้เข้าบ้านมีตู้ไปรษณีย์แล้วก็ดอกไม้ตามมุมบ้านต่างๆ เติมต้นไม้สูงๆเข้าไปด้วย เดินเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บ ฝั่งขวามือตรงนี้จะมีเครื่องสะสมน้ำอะค่ะ water generator เนอะมากับ eco lifestyle แล้วก็จะมีที่เลี้ยงแมลงที่ปลูกผักกิจกรรมเบาๆ ตรงเข้ามาอีกจะเจอกับต้นไม้ใหญ่ที่พันไฟไว้รอบๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีที่ปิ้ง grill ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำลืมไปเลยค่ะทุกคนอยากจะเปลี่ยนสีน้ำในสระด้วย เพราะถ้าสีน้ำในสระเป็นน้ำของ Get Together อะบ้านมันจะดูglamour ขึ้นมา หันกลับไปก็จะเอาผ้านะคะ เป็นไฟเนอะจาก High School Years มาขึงไว้ตรงโซนนี้น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ มีต้นไม้จาก Jungle Adventure ตกแต่งแบบเบาๆ Minimal Modern มีโต๊ะไว้นั่งกินอะไรอยู่หลังบ้านนิดหน่อย ฝั่งคันนี้ก็อาจจะแบบว่าติดดินนิดนึงมะมันมีการซักมือซักผ้าตากผ้าส่วน MHEEMEE ทำไมเดินออกมานอนข้างนอกแบบนี้ น่ากลัวจังเลยค่ะ ว่าเตียงนอนเราจะใช้ได้หรือเปล่า ฉันกลัวมากเลย MHEEMEE ก็เดินเข้าไป test บ้าน และนี่จะเป็นการ test บ้านครั้งสุดท้ายแล้วว่า shelf แค่2คูณ2จาก MHEEMEE และบวก 1 ช่องจากของพี่สีจะใช้การได้ไหม ชิงช่อง นอน ล้างมือ อาบน้ำทำได้หายห่วง นั่งลงเล่นคอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะคะ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีหัวข้อ socialize ซึ่งเราสามารถให้น้องซิมของเราอะค่ะ เข้าไปทำการ chit chat เพื่อเพิ่มค่าโซเชียลแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะคุณมีหยิบซีเรียลมากินได้ แต่ MHEEMEE เลือกที่จะไปนั่งตรงไหนเอ่ย ไปนั่งโต๊ะหลังบ้านบรรยากาศมันดีใช่ไหมล่ะ กินแล้วก็ไม่ต้องเก็บนะคะ คุณมีขามาลองเปลี่ยนชุดซิว่าในห้องแต่งตัวห้องเนี้ยสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ ขอเอาผนังลงนิดนึงนะคะ จะได้ดูกันว่าคุณมีจะฝึกซ้อมการพูดที่กระจกได้หรือเปล่า โอ้โห เรียบง่าย shelf แค่นี้มันก็ใช้การได้จริงๆเว้ยทุกคนเห็นปะแล้วมันดูเป็นบ้านที่แบบธรรมดามาก เป็นบ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนบ้านที่เราสร้างทั่วๆไปเลยค่ะ แค่ขนาดเล็กกิจกรรมอะไรก็คือเทียบเท่าบ้านหลังใหญ่ๆ ถึง animate จะดูแปลกไปหน่อย ด้านการนอนว่าMHEEMEE ทำไมแกนอนหัวเข้าไปในฝาผนังแต่มันก็เป็น challenge นะคะ ซื้อเกมต่างๆ ผ่านทาง EA App อย่าลืมใส่โค้ด MHEEMEE ขอบคุณทุกคนที่นำโค้ดไปใช้เพื่อ support ช่องและขอบคุณสปอนเซอร์จาก EA ค่ะ คอนเทนต์บ้าน2x2 MHEEMEE เคยสร้างไปเมื่อนานมากๆแล้วค่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้กลับมาทำใหม่ แต่หลังนี้มันไม่เหมือนเดิมตรงที่มันมีเพิ่มเติมเข้ามาหนึ่งช่องให้เราได้ใช้งานกัน เอาจริงป้าทุกครั้งที่เล่นคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะ มันสนุกเป็นบ้าเป็นบอเลยอะและหากทำตามคำขอยังมีคนขอ challenge อะไรแบบนี้อยู่รอชมกันได้เลยค่ะ